สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการดีๆที่มีสาระความบันเทิงมากมายที่เราได้คัดสรรมาให้กับเพื่อนๆชาวมหาวิทยาลัยได้รับชมกันค่ะ วันนี้อุ๊บอิ๊บนิชการผลเกตรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเช่นเคยค่ะ เพื่อนๆรู้สึกไหมคะว่าช่วงนี้เนี่ยอากาศเมืองไทยของเรามันร้อนร้อนนะคะ บางคนเนี่ยก็หนีร้อนไปต่างประเทศเลย แล้ววันนี้ค่ะอิฟก็ต้อนรับซัมเมอร์นะคะด้วยการพาเพื่อนๆมาที่ Crystal Design Center หรือที่เราเรียกกันว่า CDC นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้อิฟจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวกัน ไม่ใช่ล้อเล่นค่ะ วันนี้อิฟจะพาเพื่อนๆมาพบกับการแสดงศิลปะนิพนธ์นะคะ ของเพื่อนๆจากมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ ที่เรียกได้ว่าเขาได้รวมพลังกันนะคะ ทั้งหมด 74 คน 74 ผลงานค่ะ และมาในคอนเซปต์ที่มีชื่อว่ามาราธอนค่ะ หรือที่เราเรียกกันว่าวิ่งนอกลู่นั่นเองค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผลงานของเพื่อนๆชาวรังสิตเนี่ยเขาจะวิ่งนอกลู่ไปสู่ชัยชนะหรือเปล่า และตอนนี้ค่ะอิฟก็อยู่กับอีกหนึ่งคนที่เรียกได้ว่าเป็นเบื้องหลังความสำเร็จของเพื่อนๆจากมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ นั่นก็คือคุณสมชายจงแสง อุปนายกฝ่ายวิชาชีพ มัณฑนากรสมาคมแห่งประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวต้องถามก่อนเลยค่ะว่าคอนเซปต์ของงานนี้และจุดประสงค์ของงานนี้คืออะไรคะ
มันเป็นกิจกรรมนะครับของนักศึกษาปีสุดท้ายที่จบนะครับ วิชาที่เราเรียนกันเนี่ยตัวสุดท้ายก็คือวิทยานิพนธ์
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็คือการจัดแสดงวิทยานิพนธ์ของนักศึกษาปีสุดท้ายนะครับ เพื่อแสดงแนวความคิดสุดท้ายนั่นแหละของการเรียนมาตั้งแต่เริ่มต้นจนวันนี้ว่าจริงๆแล้วคนที่เรียนเนี่ยมีความคิด สุดท้ายก่อนที่จะจบไปเพื่อประกอบอาชีพนะครับ เป็นอะไรเพื่อจะได้นำความคิดเนี้ยไป เผยแพร่ไปทำงานไปต่อยอด
ในอนาคต
นะครับในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นคอนเซปต์ของเขาเนี่ยเขาก็ตั้งสำหรับปีนี้เนี่ยก็ตั้งไว้ชื่อมาราธอนนะครับ
ค่ะ
เขาก็บอกว่ามันเป็นการแข่งขันชนิดหนึ่งแต่เป็นการแข่งเพื่อตัวเอง
ค่ะ
เป็นการแข่งสำหรับตัวเอง ซึ่งไม่ได้เน้นเรื่องของการแพ้ชนะ เป็นการแข่งสำหรับคือต้องมีการเตรียมพร้อมนะครับ คือมันเป็นการแข่งระยะยาวก็คือที่
ค่ะ
4 ปีที่เขาเรียนเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยตั้งชื่อเป็นมาราธอนนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งก็ฟังดูก็เข้าท่าดี
ใช่
สำหรับผมนะครับ
ค่ะ และตอนนี้ค่ะอิฟก็อยู่กับคณบดีคณะศิลปะและการออกแบบของมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์คะต้องขอเรียนถามถึงวิสัยทัศน์ของคณะก่อนเลยค่ะว่าวิสัยทัศน์ของคณะนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะคณะมีปรัชญาในการออกแบบนะคะ เราใช้คำว่า crafting culture คำว่า crafting culture นี่หมายความว่า ใส่ใจในการประดิษฐ์เพื่อการเปลี่ยนแปลง หมายความว่าทุกๆ product หรือว่าทุกๆงานออกแบบที่นักศึกษาออกแบบเนี่ย
ค่ะ
ใส่ใจกับมัน แล้วก็เข้าใจด้วยว่าเขาไม่ได้ออกแบบเฉพาะตัว product แต่ว่าสิ่งที่สำคัญมากกว่าคือเรื่องของความหมาย
ค่ะ
แล้วก็สิ่งประดิษฐ์ที่เขาออกแบบเนี่ยมันจะมีส่วนในการไปเปลี่ยนแปลงสังคม ไปเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมในแง่บวก เปลี่ยนแปลงโลกนี้ในทางที่ดีขึ้นอย่างไร
ค่ะส่วนตอนนี้ค่ะจะพาเพื่อนๆนะคะมาดูกับผลงานของเพื่อนๆจากมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะนั่นก็คือการแสดงศิลปะนิพนธ์ในการออกแบบภายในนั่นเองค่ะว่าศิลปะนิพนธ์นะคะ74 ชิ้น 74 แบบ 74 ความคิด 74 ไอเดียจะบรรเจิดแค่ไหนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยดีกว่าค่ะตามมาเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้ค่ะอิฟแอบเห็นเจ้าของผลงานแล้วเป็นสาวสวยผมยาวน่ารักมากเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเธอดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเป้ค่ะ
ต้องถามถึงผลงานก่อนเลยสวยขนาดนี้ใช้เวลาในการคิดนานไหมคะและคอนเซ็ปต์คืออะไร
คอนเซปต์นะคะก็คือรูปภาพอะค่ะจากรูปภาพขาวดำแต่ว่าดูแล้วมีความสง่าอยู่ในตัวบวกกับรูปภาพสีที่มีความอ่อนโยนอยู่ในตัวค่ะเอามาบวกกันแล้วก็จะได้
ค่ะ
ผลงานที่มีความสง่าอ่อนโยนแล้วก็มีสีสันนะคะ
แล้วตอนนี้ค่ะอิฟก็อยู่กับอีกหนึ่งผลงานที่หลายๆคนดูแล้วอาจจะเฮ้ยอะไรอ่ะเอาเป็นว่าหลายๆคนสงสัยขนาดนี้แล้วอิฟก็สงสัยเหมือนกันเดี๋ยวเราไปถามเจ้าของผลงานกันก่อนเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับบดินทร์พัฒน์อาภรณ์สุทธินันท์ครับไมค์ครับชื่อเล่นครับการเต้นเนี่ยผมคิดว่าจะทำยังไงถ้าเราสมมุติว่ามันเป็นไปได้ไหมถ้าเราจะเอาลักษณะท่าทางของการเต้นมาศึกษาให้เกิดเป็นสเปซขึ้นหรือว่าเป็นอะไรสักอย่างที่ผมไม่ได้คาดหวังว่าสุดท้ายมันจะเป็นโครงสร้างหรือจะเป็นรูปลักษณะฟอร์มที่มันออกมาแบบเป็นอาคารที่แบบทุกคนจะต้องเห็นภาพก่อนแล้วค่อยออกแบบอะไรเงี้ยแต่คือผมเป็นเหมือนว่าผมจะทดลองว่ามันสามารถเป็นอะไรได้บ้างคือโดยที่เรายังไม่ได้คาดหวังว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงสุดท้ายมันก็ออกมาเป็นเหมือนกับ เวทีอเนกประสงค์ที่สามารถขยับขยายแล้วก็ไปที่ไหนก็ได้ครับ โดยการนำอุปกรณ์ที่ผมคิดขึ้นที่ develop เติบโตจากการลักษณะท่าเต้นเนี้ยมาเป็นสเปซซึ่งสามารถเคลื่อนที่ไปที่ไหนก็ได้แล้วก็
ค่ะ
บางทีมันอาจจะเป็นโรงเรียนสอนเต้นไปในตัวได้เป็นโรงหนังสำหรับตอนกลางคืนสำหรับคนเข้าไปอะไรเงี้ยครับมีการแสดงอยู่ข้างใน
อ๋อ และตอนนี้ค่ะอิฟก็อยู่กับผลงานของเพื่อนๆจากมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ อีกหนึ่งชิ้นค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมชื่อโจ้นะครับอยู่ ศิลปะและการออกแบบสาขาออกแบบภายในนะครับ
คอนเซปต์คืออะไรคะ
ครับง่ายๆครับคือมันจะเป็นสถานที่ ขอชื่อมันก่อนนะครับชื่อลุมพินี Bicycle Center หน้าที่หลักๆฟังก์ชันของมันคือเอาไว้บริการผู้ที่ใช้จักรยานที่ปั่นไปทำงานปัญหาหลักๆเนี่ยคือในเมืองเนี่ยคือเขาไม่มีที่จอดกับว่าอากาศบ้านเรามันร้อน เขาที่เสียงที่เขาบอกมาคือเขาจะขี่จักรยานออกจากบ้านแล้วเขาก็มาจอดไว้ที่นี่มีห้องน้ำให้เขาอาบน้ำแล้วก็มีเหมือนร้านอาหารอะไรพวกนี้แล้วเขาก็นั่งรถไฟฟ้าไปทำงานต่อ
และตอนนี้ค่ะอิฟก็อยู่กับเจ้าของผลงานอีกหนึ่งชิ้นค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวให้แนะนำตัวกับเพื่อนๆทางบ้านด้วยว่าชื่ออะไรอยู่คณะอะไรคะ
ครับผม ครับ ชื่อชานนท์แก้กลางครับ ชื่อเล่นชื่อบิวครับ อยู่คณะศิลปะและการออกแบบครับ สาขาออกแบบภายในครับ คอนเซปต์จะเป็นคอนเซปต์ cymatic อะครับ คือศิลปะการเห็นเสียงครับ โดยผ่านสื่อกลางครับผม
อ๋อเห็นเสียงมันเห็นยังไงอะคะ
มันจะเห็นจากมันจะเป็นการทดลองวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่งอะครับ โดยใช้คลื่นความถี่ แล้วก็ใช้สื่อกลางเป็นพวกน้ำเป็นทราย มันจะสามารถแบบว่าทำให้เราเห็นฟอร์มนั้นได้ครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าวันนี้ค่ะผลงานของเพื่อนๆจากมหาวิทยาลัยรังสิตมากมายเลย และคอนเซปต์ค่ะมีชื่อว่ามาราธอน พูดถึงมาราธอนเนี่ยหลายๆคนก็นึกถึงการวิ่ง พอเราพูดถึงการวิ่งแล้วเราก็ต้องนึกถึงกีฬา และตอนนี้ค่ะอีกก็อยู่กับอีกหนึ่งผลงานที่เกี่ยวกับกีฬานั่นก็คือเพชรบุรี FC Sport Complex นั่นเองค่ะ เป็นสถานที่เก็บตัวของนักฟุตบอลนะคะ ประจำจังหวัดเพชรบุรีนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังเป็นสถานที่ที่ส่งเสริมในเรื่องของการออกกำลังกายและความสามัคคีอีกด้วยนะคะ และตอนนี้ค่ะอิฟก็อยู่กับอีกหนึ่งผลงานค่ะ ที่เรียกได้ว่าอยู่คู่กับคนไทยมานานมากๆเลยนั่นก็คือการเดินทางทางน้ำนั่นเองค่ะ หรือที่เราเรียกกันว่าเรือ แต่ว่าเรือในครั้งนี้เนี่ยเป็นเรือขนทราย แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับผลงานชิ้นนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของผลงานกันก่อนดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเฮงค่ะ ชื่อจริงนชรดาค่ะ
โอ้โหทำไมถึงเลือกโปรเจกต์เป็นเรือขนทรายคะ
โปรเจกต์เป็นเรือขนทรายเพราะว่าอาจจะใช้ชีวิตเกี่ยวกับเรือแล้วก็น้ำจุดเด่นก็คือเป็นการ บำบัดน้ำโดยใช้พวกต้นพืชนะคะเข้ามาในกระบวนการของเรือค่ะแล้วก็จะมีการจัดเก็บการ reload ขยะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอเราจะใช้ต้นพืชเนี่ยในการบำบัดน้ำเนี่ย
ค่ะ
น้ำก็จะเกิดปฏิกิริยากับรากต้นพืชทำให้น้ำเนี่ยเกิดการกรองมีคุณภาพที่ดีขึ้นจากเดิม
และตอนนี้ค่ะอีฟก็อยู่กับอีกหนึ่งผลงานค่ะที่เรียกได้ว่า colorful มากๆ และเจ้าของผลงานนี้ก็หล่อมากๆเลย เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเขาดีกว่าว่าชื่ออะไรคะ
ครับชื่อคามินเบญใจสินธรนะครับชื่อเล่นชื่อเคนครับผม
อ๋อ
ต้องพูดถึงตัว ของไซต์งานตัวนี้ก่อนนะครับผมก็คือตัวไซต์งานตัวนี้จะอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมก็คือเจริญกรุง
ค่ะ อืม
72/4 ครับผมก็คือเป็นที่มาของตัวชื่อของคอนโดมิเนียมแห่งนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็เริ่มแรกมันมาจากไซต์งานของเราอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา ทีนี้เราก็เลยมาได้ inspire คือจากตัววิวของแม่น้ำเจ้าพระยาธรรมชาติ
โอ้
ของในแต่ละพื้นที่นะครับผมมันก็มีความสวยงามในตัวของมันเอง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งธรรมชาติของกรุงเทพมันก็สวยงามเช่นกันนะครับผมมองว่าธรรมชาติของกรุงเทพแล้วจริงๆมันคือ contrast ครับผม
ความแตกต่างนั่นเอง
ใช่ครับผม
ก็เลยเป็นที่มาของโปรเจกต์นี้ และตอนนี้ค่ะก็อยู่กับอีกหนึ่งผลงานค่ะเป็นสาวสวยนั่นเองสาวสวยใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
สาวสวยอะค่ะเดี๋ยวให้แนะนำตัวกับคุณผู้ชมทางบ้านด้วยว่าชื่ออะไร
ค่ะนางสาวจุฑารัตน์เหล่าสุนทรวงศ์นะคะ โครงการที่ทำก็เป็นโครงการออกแบบรีสอร์ทค่ะ แนวคิดสัมพันธ์กับธรรมชาติภายในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ
ทำไมถึงเลือกเป็นสวนสัตว์เปิดเขาเขียวคะ
เราเลือกโปรเจกต์ในการทำงานเนี่ยเราเลือกด้วยความชอบก่อนนะคะ ใช่แล้วเราก็
อ๋อ
รู้สึกว่า มันเป็นธรรมชาติ แล้วก็สำหรับคนในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้าง ห่างเหินกับธรรมชาติมากเลยเดี๋ยวนี้ก็เลยแบบทำให้เราแบบผ่อนคลายได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้นน่าจะเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนของโมเดลค่ะเดี๋ยวให้พูดถึงโมเดลดีกว่าว่าโมเดลนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะโมเดลนี้นะคะจากพื้นที่ทางสวนสัตว์นะคะเข้ามานะคะจะเป็นถนนนะคะเป็นพื้นที่เป็นวงกลมนะคะเข้ามาจะในส่วนของ ล็อบบี้ก่อนนะคะอยู่ในส่วนแรกนะคะแล้วก็จะมีคล้ายๆรถกอล์ฟ แล้วก็นำพาขับเข้ามาในส่วนของวิลล่าต่างๆใช่มารับแล้วก็ไปส่งตามวิลล่าต่างๆหนูมองว่าการเห็นแบบธรรมชาติในระดับที่มุมมองที่แตกต่างกันเนี่ยทำให้ เรา เป็นประสบการณ์ใหม่ๆของเรามากขึ้น
แหม่โอ้โห ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าผลงานของเพื่อนๆจากมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยเยี่ยมมากๆเลยอิฟกดไลค์ให้เลย และตอนนี้ค่ะอีกหนึ่งผลงานที่อิฟกำลังชมอยู่เนี่ยเป็นผลงานที่ทำให้สาวๆหลายๆคนรู้สึกชอบแล้วก็ผ่อนคลายมากๆ เพราะว่าเป็นผลงานที่เกี่ยวกับรีสอร์ทและก็สปานั่นเองค่ะ แต่ละห้องของเขาเนี่ย จะทำให้คนอย่างเราเนี่ยเข้าไปอยู่แล้วรู้สึกผ่อนคลายสบายๆและที่สำคัญจะสังเกตเห็นเป็นหยดน้ำดูทางด้านนี้เลยค่ะเป็นวงกลมนี่เป็นวงกลมนะคะตรงนี้ก็คือหยดน้ำแต่ละหยดเขาก็สามารถเอามาประกอบในการออกแบบห้องแต่ละห้องได้ด้วย